คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะแม่หญิงบารมีพารวยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่จะทำให้คุณรวยพรุ่งนี้ขอให้รวยๆรับโชคใหญ่กันนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงคลิปบทสรุป35สำนักเด็ดเทใจให้ตัวนี้นะแต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับสำนักดังอาจารย์นอตตี้แอดมินขอทบทวนเฉพาะเลข2ตัวนะใบแรกจะมี45 25กับ40เม็ดเดียวเน้นๆ4224ใบที่2มี40 42 46 45กับ44ต่อด้วยแนวทางของแอดใต้ฟ้ามี41 43 47 40กับ48ตามมาด้วยตำไทยแซ่บๆมะยมแดงนำโชคมี91 51 41เม็ดเดียว71ต่อด้วยขนมหวานขนมไทยอาจารย์เต่า888อาจารย์ให้42 47กับ27ถัดไปก็เป็นข้อมูลของแอดนูเจ้าแม่ฟาดฟาดเม็ดเดียวเน้นๆ47ต่อไปก็เป็นเลขล็อกใบดำ มี72กับ52ตามมาด้วยเลขลับวงในให้52กับ72เหมือนกันค่ะถัดมาก็เป็นเลขหลุดวงในมี52 72กับ57ไปดูสายในบอกมากันค่ะงวดนี้มี52 72กับ92สายในบอกให้เน้น72ก็ขอให้มาตามที่บอกด้วยนะ ถัดมาก็เป็นเลขของฝันเป็นจริงใบที่1เลขรางวัลที่1มี18 19กับ98ใบที่2เป็นเลขท้าย2ตัวล่างมี72 52กับ50เลขน่าจะมาก็คือ72กับ52ขอให้ฝันเป็นจริงนะคะ ถัดไปก็เป็นเลขของไอ้ไข่ให้โชคใบแรกเป็นรางวัลที่1มี95 96กับ56ใบที่2เป็นเลขท้าย2ตัวล่างมี18 78กับ08ต่อด้วยอาจารย์จอยคอกช้างอาจารย์ให้63 21 67กับ41ตามมาด้วยแนวทางของแอดบูนมี41 46 91กับ96ถัดไปก็เป็นแนวทางของแอดกุ้งเต้นมี45 43 44 46 65กับ53ต่อไปก็เป็นข้อมูลของแอดน้อยมี01 04 05 08 60 61 64แล้วก็68ตามมาด้วยสำนักเด็ดทายาทรัฐบาลแอดวิษณุ มี72 78 28 18กับ52ต่อด้วยเลขของเซียนอัศนีมี91 98กับ18ให้เลขล่าง52เม็ดเดียวตามมาติดๆกับผู้ใหญ่ใจดีนครปฐมให้บน36 39กับ69เลขล่างให้เม็ดเดียวเหมือนกัน64ถัดมาก็เป็นเลขของแอดสายลมมี74 78กับ84ตามมาด้วยเลขเด็ดมาเร็วให้เม็ดเดียวเน้นๆ72ต่อด้วยพี่นวลพาปลดหนี้พี่นวลให้52 72กับ 42 ตามมาติดๆกับแม่ต้น ให้ 78 72 กับ 82 ถัดไปก็เป็นข้อมูลของเลขเด็ดใบดำให้รวย ฟัน 52 42 50 กับ 40 มาต่อกันด้วยเลขลับเฉพาะสายทหาร ให้เลขบน 18 19 28 29 กับ 89 เลขล่างมี 50 52 กับ 59 ตามมาด้วยตำไทยแซ่บๆ ลูกแก้วล้านลา ตัวเด่น 35 รองลงมาก็มี 38 30 07 05 กับ 08 แล้วก็มีตัวกัน 85 ต่อด้วยเลขตำไทยแซ่บๆอีกหนึ่งจาน เลขของเลขเด็ดตำไทย มี 40 60 14 16 27 42 กับ 52 ถัดมาก็เป็นข้อมูลของนายหนุ่ม มี 73 74 75 34 35 กับ 33 ให้เน้น 35 นะคะ ตามมาด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณ มี 43 44 45 53 กับ 55 ยังไม่หมดนะคะ ไปต่อกันด้วยยอยักษ์พารวย ให้ 31 34 41 51 กับ 54 ให้เน้น 35 ตามมาด้วยแอดสุดปัง มี 46 47 กับ 48 ถัดไปก็เป็นแนวทางของอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์มี 81 80 กับ 83 อาจารย์ก็ชอบทั้ง 3 ตัวเลยนะ แล้วก็มีเลขหางประทัด 47 ด้วยค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของแอด1กรกฎ มี 53 63 กับ 65 ตามมาด้วยขนมไทยหวานๆจากพ่อเดช บอกมาว่ารัก 47 ชอบ 41 และให้ระวัง 45 ต่อด้วยเลขเด็ดบารมีพญาครุฑมี 53 63 83 กับ 93 แล้วก็มีตัวกัน 98 ของขวัญปีใหม่ปังๆ ปิดท้ายกันกับเลขเด็ดใบส้ม มีทั้งหมด 3 ใบ ใบที่ 1 มี 40 49 47 กับ 42 เน้น 4994 ใบที่ 2 มี 47 49 กับ 45 เน้น 47 กับ 74 และใบที่ 3 มี 08 18 68 กับ 78 ให้เน้น 18 รวยๆ รับทรัพย์ค่ะ ครบ 35 สำนักแล้วนะ มาดูบทสรุปกันเลยค่ะ และบทสรุปเลขชนเด่น 35 สำนัก เทใจให้ตัวนี้นะ เลขชนเด่น 12 สำนักก็คือ 25 ค่ะ สำหรับเลขชนเด่น 11 สำนักก็คือเลข 27 ต่อด้วยเลขชนเด่น 9 สำนักก็คือเลข 47 ตามมาด้วยเลขเด่น 8 สำนักก็คือเลข 18 และชนเด่นทั้งหมด 7 สำนักก็คือเลข 14 35 45 กับ 46 ก็เป็นเลขสวยและเป็นเลขดังทุกตัวเลยนะคะ และเนื่องในวาระพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แอดมินได้ทำบทสรุปเลข 3 ตัวชนเด่นให้ด้วยนะ ซึ่งชนเด่นทั้งหมด 6 สำนัก ก็คือเลข 918 และเลข 3 ตัวชนเด่นทั้งหมด 3 สำนัก มี 872 653 กับ 714 เลข 3 ตัวชนเด่นก็มีแต่เลขเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น สำหรับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รับโชคก้อนใหญ่รวยๆกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ